มาอัปเดตข่าวโจรที่ปล้นร้านทองในประเทศลาวเมื่อหลายวันที่ผ่านมา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลาวออกมาชี้แจงแล้วนะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณหกโมงครึ่งยามเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง เมื่อหลายวันที่ผ่านมาที่มีโจรสี่คน บุกปล้นร้านทองในเมืองสวรรณเขตตรงข้ามมุกดาหาร ได้ทองไปประมาณ อ่า สามร้อยบาท คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบห้า ล้านบาท นะครับ เจ้าของร้านเนี่ยตั้งค่า นำจับหรือว่าให้เบาะแสนะครับ ห้าร้อย ล้านกีบหรือประมาณ เจ็ดแปด แสนบาท ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวเนี่ยออกมาชี้แจงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับทุกท่านว่าคืบหน้าไปถึงไหนผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจลาว ท่านสมหมายพรหมจันทร์หัวหน้าป้องกัน หัวหน้ากองบัญชาการปกสแขวงสวรรณเขตรายงานว่า เหตุโจรใส่ชุดดำบุก ปล้นร้านทองคำมาลัยอยู่นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสวรรณเขต ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ทองไป สามร้อย บาทมูลค่าความเสียหายประมาณ อ่า ประมาณ เก้าพัน โอ้เยอะนะครับทุกคนคิดเป็นเงินกีบนี่คิดยากตามตัวเลขที่เห็นนะครับทุกคนส่วนคนร้ายนะครับยังจับไม่ได้ นะครับอันนี้คือเจ้าหน้าที่ลาวออกมาชี้แจง อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับบางข่าวเรื่องนี้นะครับในประเทศไทยนี่มีการตีข่าว นะครับนำเสนอหลายๆช่องนะครับทุกคนก็ให้ความสนใจ นะฮะ บางข่าวในประเทศลาวเห็นมีการโพสต์บางข่าวก็บอกว่า โจรที่ ใช้รถนะครับรถเก๋งคันสีดำนะครับที่ผมกำลังขึ้นให้นะครับทุกคน เอารถนี่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน นะฮะ รถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนรถคันสีดำแล้วก็รถคันสีแดงนี่ต้องสงสัย เหมือนเตรียมการมา แต่สิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือว่าข้อมูลลึกๆบางเพจ ในประเทศลาวเนี่ยบอกว่าสี่คนเนี่ยไม่ใช่คนลาว เป็นคนจีน บุกปล้นร้านทองที่สปป.ลาว อันนี้คือตามบางข่าวนะ ผมกำลังติดตามข่าวแล้วก็ยังเอายังไม่สามารถเอามาเผยแพร่ได้ ต้องรอการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวก่อน ตอนนี้มีข่าวนะ มีข่าวมีการพูดกันเยอะแยะว่าไอ้คนจีนเนี่ย มาก่อปล้นร้านทองในประเทศลาวได้ยังไง นะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ครับทุกคน เพราะในประเทศลาวมันไม่ได้ปลอดภัย มันไม่ได้สงบอย่างที่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว เคยพูดว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่สงบ อ่า ไม่มีวุ่นวาย ไม่มีโจร มีแต่ความสงบครับ สำหรับผมนะ ผมมองว่าลาวไม่ได้มีความปลอดภัย มันอยู่ที่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าว คนที่เข้าออกลาวง่าย นะ คนต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนอยู่ในสปป.ลาวเนี่ย อ่า เข้าทางไหน บางคนก็มี บัตรประชาชนลาว มีพาสปอร์ตลาว ก็ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะครับ ถ้าตรวจสอบลึกๆนะครับ มีการตรวจสอบเหมือนประเทศไทยเนี่ย คนจีนจำนวนมากเนี่ยถูกจับส่งกลับนะ ที่ทำธุรกิจสีเทา ผิดกฎหมาย อ่า ทำให้ประเทศลาวเสียหาย ความปลอดภัยในสปป.ลาวก็น้อย อันนี้ก็พูดกันตรงๆว่า มัน เจ้าหน้าที่ในในประเทศลาวเนี่ย ไม่เก่งพอ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทันเหตุการณ์ อย่างเหตุการณ์ที่ปล้นร้านทองเนี่ย ที่เกิดเหตุนะครับ ร้านทองอยู่ไม่ห่างไกลจากป้อมตำรวจลาว แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวมาช่วย เพราะในป้อมไม่มีตำรวจ หลังราชการ นะครับ หลังเลิกงานเอาง่ายๆครับ ก็ไม่ค่อยมีตำรวจ ต่อให้มีก็ไม่น่าจะทันเหตุการณ์ เพราะเจ้าที่ตำรวจลาว ส่วนมากก็ไม่ทันเหตุการณ์อยู่แล้ว ส่วนมากก็จะเป็น อ่า ถ้าโจรนี้หนีเข้าไปฝั่งไทยนะโอเคนะครับ ตำรวจไทยสกัดกั้นให้แล้วจับส่งกลับมาได้ อ่า สำหรับนะครับเงินรางวัลนำจับนี่ห้าร้อยล้านกีบนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดแปด แสนบาท ไม่เกินนี้ สังคมก็ตั้งคำถามถ้าเป็นคนจีน มันก็แสดงให้เห็นว่าประเทศลาวเนี่ยมันมีนักธุรกิจสีเทา มันมีพวกโจรต่างชาติ เข้ามาแอบแฝงใช้แผ่นดินลาว อ่า อันนี้ก็น่าห่วงนะครับ มันแสดงให้เห็นว่า ประเทศลาวเป็นประเทศที่ไม่ได้สงบสุข แล้วก็ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับ อ่า คนลาวแล้วก็นักท่องเที่ยว อ่า เจ้าหน้าที่ลาวก็ไม่มีน้ำยานะครับ รอดูนะครับทุกคนนะครับ ไม่นานอาจจะมีข่าวถูกจับ เป็นที่ยืนยันต้องรอให้เขายืนยันก่อน เพราะว่ามีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ อ่า ตำรวจไทยเนี่ยเขาจะประสานงานเห็นว่าโจรสี่คนเนี่ยเขาบอกว่าหนีออกนอกประเทศลาวบ้างก็มี ยังอยู่ในประเทศลาว รถเนี่ยนะครับทุกคนรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน แต่ว่าสามารถขับในสปป.ลาวได้สบายนะครับ รถคันสีดำเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ เขาเอารถไปเผาทิ้ง นี่ครับ สภาพรถ อ่า เผา ไม่เหลือนะครับนะไม่เหลือสีนะครับ <laughs> เป็นเถ้าถ่านไปหมดเลยนะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับ คนที่เดินไปเดินมาเนี่ยนะครับ ตามที่ผมดูอ่ากล้องวงจรปิดที่เขาเปิดเผยตามโซเชียลนะครับ คนลาวที่เดินไปเดินมาก็ไม่ได้สนใจนะครับอ่าก็ไม่ได้วิ่งเข้ามาช่วยเหลือกัน หรืออ่าหรือตะโกนโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างคนก็ต่างเดินผ่านแล้วก็มุ่ง มุงดูเฉยๆนะครับอ่าไม่ได้มีเสียงวิตกกังวลใดๆนะครับ อ่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ร้านทองนี้ตั้งอยู่กลางเมือง คิดดูนะครับ สภาพถ้าอยู่ในต่างจังหวัด อ่าแถวอำเภอเล็กๆในสปปลาวเนี่ยความปลอดภัยจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า ทรัพย์สินของประชาชนคนรวยในประเทศลาวเนี่ย อ่าก็ต้อง พึ่งพาตัวเองนะครับ เจ้าของร้านทองไม่มีปืนเหรอครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ เอาจริงๆนะ เจ้าของร้านทองไม่มีปืนสู้เหรอ ปกติที่เมืองไทยเนี่ย อ่าเจ้าของร้านทองเห็นมีปืนด้วยนะ เห็นมีการจี้ปล้นในในประเทศไทย เจ้าของร้านยิงสวนก็มี แล้วก็ คือก็อย่างว่าแหละนะครับ มัน มันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นในสปปลาวขนาดนี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เกิดขึ้นกับร้านทองเจ๊นางพอใจเนาะ คิดว่าตอนนั้นก็คือ ก็เป็นข่าวใหญ่โตแหละทั้งสองฝั่งโขงนะครับ ล่าสุดก็มาเจออีกนะฮะ อ่าแล้วรอดูกันต่อไปทุกคนว่าเป็นอย่างที่บางเพจโพสต์ลงหรือไม่นะครับ ว่าโจรสี่คนเนี่ยไม่ใช่คนลาวเป็นคนจีน นะฮะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ